โอเค วันนี้นะครับผมเนี่ยอยากจะฟาร์มรหัสนี้เว้ย แต่ว่าผมไม่ค่อยว่างอ่ะช่วงเนี้ย นะพอดีผมไปเจอร้านรับฟาร์มร้านหนึ่งมาเว้ย ผมอยากจะลองฟาร์มดูครับ จะลองแบบ ให้เขาฟาร์มดูนะครับสัก อ่าเห็นเขาบอกว่าเวลหนึ่ง ถึงห้าร้อยป่ะ ผมจำไม่ได้ครับ ผมจำไม่ได้ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันดีกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวผมขอฆ่า creep กองนี้ก่อน เอ้ยกดผิด เดี๋ยวขอฆ่า creep กองนี้ก่อนนะ มา โอ้ย โอ้ย จะตายป่าวะวันนี้ มาดิ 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 ไม่ได้กลัว ไม่ได้กลัว โอเคครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าเฟซของร้านที่ผมเจอดีกว่าครับ ไป โอเคครับ นี่นะครับ ร้านที่ผมเจอนะครับ BUDDY FARM นะครับ คือเดี๋ยวผมจะลองให้เขา ฟาร์มให้ผมดูนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ย เราไปดู rate ราคาของร้านก่อนดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นะตรงนี้ดูเพิ่มเติม อ่ะกดเข้าไปเนาะ อ่ะตรงนี้มีบอกครับผม ตรงนี้มีบอกนะฮะ เป็นบริการรับฟาร์มนะครับ คือเพจนี้ไม่ได้มีแค่ Blox Fruits เกมเดียวนะเว้ย คือมีหลายเกมมากเลยครับ อ่านี่นะครับ อันนี้เป็นเกม Blox Fruits นะครับ ก็จะมีเป็นเลเวลหนึ่งถึงสี่ร้อยเนี่ยหนึ่งเวล ศูนย์จุดห้า บาท ก็คือถ้าเราเอาหนึ่งร้อยเวล จากเวลหนึ่งไปหนึ่งร้อยเนี่ย ก็คือห้าสิบบาท ใช่ไหมเพราะว่า ศูนย์จุดห้า บาทเท่ากับหนึ่งเวล หนึ่งบาทเท่ากับสองเวลครับ ผมต้องการจะฟาร์มจากเวลห้าสิบ ไปเวลหนึ่งร้อยครับ ก็ต้องใช้ ยี่สิบห้าบาทใช่ไหม ใช่อยู่แล้ว ยี่สิบห้าบาทก็จะได้ห้าสิบเวลนะครับ ก็หลังจากเวลสี่ร้อยถึงแปดร้อยนะครับ จะเป็นเลเวลละหนึ่งบาทนะครับ แล้วก็แปดร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ น่าจะ หนึ่งพันสามร้อย ด้วยครับ น่า น่าจะถึง หนึ่งพันสามร้อย ด้วย แต่ว่าเขาน่าจะลืมเปลี่ยนนะครับ ถ้าเกิดเป็นแบบเหมาหนึ่งถึง หนึ่งพันสามร้อย นี่ราคาหกร้อยครับ แค่หกร้อยเองถูกมาก นะครับ ถูกมากจริง Mastery ก็มีนะครับ จะเป็น นี่เลยนะครับ ตามนี้เลย นี่นะครับ เหมือนกันเลยนะครับ แต่ สองร้อยถึงสามร้อยเนี่ย จะเป็นราคา หนึ่งจุดห้า บาทนะครับ หนึ่งถึงร้อยเนี่ย ศูนย์จุดห้า ร้อยถึงสองร้อยเป็นอย่างละหนึ่ง นะครับ แล้วก็สุดท้ายที่พูดไปเมื่อกี้ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูเกมอื่นกันบ้างดีกว่า ไม่ได้มีแค่เกมเดียวนะครับ เรามาดูเกมอื่นบ้าง อ่ะ นี่เป็นโลกูนนะครับ เกม โตเกียวกูน อ่ะ หลายคนคงรู้จักนะครับ มี มีประกันรับฟาร์ม เลเวล เยน อาร์ ซี อาร์ อี พี อืม ถ้ามีคูณสองนะครับ ราคาก็จะตามนี้ ถ้าไม่มีก็ตามนี้เหมือนกัน มีหมดแล้วครับ คุณมีไม่มี มีบอกหมดเลยในนี้ นะครับ นี่เลยครับ ราคา หนึ่งถึงห้าร้อย นะครับ เป็นหนึ่งเลเวล ศูนย์จุดห้า บาท นะครับ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน เป็นเวลละบาทนะครับ แล้วก็ พันถึงพันห้า เป็น หนึ่งจุดห้า แล้วก็ พันห้าถึงสองพัน เนี่ย เป็นสองบาท นะครับ เวลละสองบาทนะครับ อันนี้ก็คือไม่มีนะครับ ถ้าไม่มีเนี่ยก็คือจะลดลงมาครับ ประมาณ ศูนย์จุดห้า นะครับ ถ้าไม่มีลดมา ศูนย์จุดห้า ถ้ามี เอ้ย ไม่ใช่ ถ้าไม่มีเนี่ยเพิ่มมา ศูนย์จุดห้า ต่อเวลนะครับ ถ้าเกิด มีคูณสองก็คือราคานี้ ถ้าไม่มีก็คือเพิ่มครับ เห็นไหมเพิ่มเป็นจุดห้านะครับ บวกจุดห้าเข้าไป นะครับ เยนนะครับ หนึ่งล้านนะครับ หนึ่งบาท ไม่มีคูณสอง หนึ่งล้านสองบาทนะครับ อาร์ ซี นะครับ เวลพันบวกนะครับ ห้าแสนนะครับ สิบห้าบาท หนึ่งล้านสามสิบบาทนะครับ อันนี้คืออะไรเอ่ย สำหรับเลเวลหนึ่งพัน อ๋อ ใช่ครับ สำหรับเลเวลหนึ่งพันขึ้นไปนะครับ ถ้าหากคุณเวลน้อยกว่าหนึ่งพันเนี่ย ห้าแสนนะครับ สามสิบบาท หนึ่งล้านหกสิบบาท ก็คือคูณสองเข้าไปนะครับ เพราะว่าเราเวลต่ำกว่าหนึ่งพัน เออ อาร์ อี พี นะครับ ก็มีคูณสอง ห้าร้อย เค เนี่ย สี่สิบบาท นะครับ หนึ่งล้านแปดสิบบาท ถ้าไม่มีก็คูณสองเข้าไปนะครับ ไม่มีคูณสองก็คือเราก็คูณสองตังเข้าไปนะ เป็นแปดสิบบาท ห้าแสน ร้อยหกสิบบาท หนึ่งล้านนะครับ ขั้นต่ำคือห้าสิบบาทนะครับ ไปร้านต่อไป ไปเกมต่อไปนะครับ เป็น แมนซิตี้ นะครับผม มีบริการปั๊มเงินปั๊มเลเวลนะครับ ก็คือฟาร์มเงินฟาร์มเลเวลเลยแหละ หนึ่งล้านร้อยห้าสิบ สามล้านสี่ร้อย หกล้านแปดร้อยห้าสิบครับผม เฮ้ย แต่อันเนี้ยมัน คือผมไม่ได้อยากจะบอกอะไรนะ คือ เนี่ย เอาสามล้านสองรอบไหม ได้แปดร้อยเองอะ ถ้าเจ้าของรู้อยู่นะผมแนะนำให้เปลี่ยนนะครับตรงนี้ โอเค เลเวลนะครับ หนึ่งถึงห้าสิบนะครับ เวล หนึ่งเลเวลคือ ศูนย์จุดห้า บาทนะครับ หลังจากนั้นเป็นจากถึงหนึ่งร้อยก็คือหนึ่งบาท ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเป็น หนึ่งจุดห้า ถึงสองร้อยเป็นสองบาทนะครับ อืม แมนซิตี้นี่มันเวลเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ผมไม่ได้เล่นนานนะ ผมไม่รู้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเกมต่อไป บิว เอาไม่ใช่ ยัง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 โบคุโนะ Roblox นะครับ เวลหนึ่งถึงสองพันห้า สามเวลหนึ่งบาท อ่า หลังจากถึงนั้นถึงห้าพันก็คือสองเวลหนึ่งบาท หลังจากห้าพันถึงเจ็ดพันห้านะครับ เป็น หนึ่งจุดห้าเลเวลเท่ากับหนึ่งบาท ก็คือ เลเวลสาม สองบาท เออ เข้าใจปะ เลเวลสามคือสองบาทครับ อืม เจ็ดพันห้าถึงหนึ่งหมื่นนี่คือเลเวลละบาทนะครับ มีราคาเหมานะครับ เมื่อหนึ่งถึงหนึ่งหมื่นก็คือสองพันบาทครับผม อืม ปั๊ม cash มีเหมือนกัน สี่แสนนะครับ ห้าสิบบาท หนึ่งล้านร้อยยี่สิบบาท สิบล้านหนึ่งพันบาทครับผม อืม ตามนี้เลยนะ จำเป็นต้องมี strength พันห้าร้อยบวกนะครับ fame นะครับ อัพ อันนี้คือค่า fame นะครับ หนึ่งพัน fame ห้าบาท ห้าหมื่น fame สองร้อยห้าสิบบาท หนึ่งแสน fame สี่ร้อยบาทครับผม ต้องมี strength หนึ่งพันห้าร้อยขึ้นไปเหมือนกัน นะครับ โอเคครับ เราไปดูเกมสุดท้าย Build a Boat นะครับ ทองนะครับ มีแบบว่าไม่มีคูณสองและมีคูณสองนะครับ มีคูณสองก็คือ เจ็ดพันห้าร้อย ทองเนี่ยห้าสิบบาท หนึ่งหมื่น ทอง แปดสิบบาท หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ทองนี่คือหนึ่งร้อยบาท ถ้ามีคูณสองนะครับ ก็ หนึ่งสองห้าศูนย์ศูนย์ ทอง ห้าสิบบาท สองหมื่น ทอง แปดสิบบาท สองหมื่นห้าพัน ทอง หนึ่งร้อยบาทนะครับ โอเคครับ ที่พูดมาเนี่ย เราจะฟาร์มเกม Blox Fruits นั่นเอง นี่นะครับ นี่นะครับ เกม Blox Fruits นะครับ เดี๋ยวผมทักไปทางเพจเขาเลยดีกว่า สวัสดีเขาก่อนเลย อ่า นี่มาแล้วครับ สวัสดีจ้าคุณเมฆ ร้าน BUDDY FARM พร้อมให้บริการแบบที่พร้อมให้บริการนี่เลยก็ที่เราดูเมื่อกี้นะครับ อืม อ่ามี King Piece ด้วยครับตอนนี้ ทำไมผมไม่เจอเกม King Piece เอ่ย <laughs> ผมไม่เจอราคาเกม King Piece ราคาฟาร์มของทุก map เดี๋ยวลองกดดูสิ อันนี้ไม่มี King Piece นะครับ ที่ผมดู ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับผม สนใจ เอาเฮ้ย ใครมาเล่นอะไรตอนนี้ สนใจฟาร์ม Blox Fruits ครับ เราเวลเท่าไหร่นะ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยครับ อ่ะเดี๋ยวผมออกรหัสก่อน อ่ะ ออกละ ห้าสิบไปหนึ่งร้อย ห้าสิบไปหนึ่งร้อย เลเวล เอ้ย เดี๋ยวนะ เขาบอกว่าขั้นต่ำห้าสิบบาทนี่หว่า ขั้นต่ำห้าสิบบาท ราคานี้ก็ไม่ได้สิ อ่า จากเวล เอาใหม่ เอาใหม่ จากขั้นต่ำห้าสิบบาทใช่ไหมครับ งั้นผมเอาเป็น จากห้าสิบไปห้าสิบถึงร้อยห้าสิบใช่ไหม ใช่ไหมครับ ห้าสิบบาท ก็คือขึ้นมาหนึ่งร้อยเวล อ่ะผมคิดถูกไหม คิดถูกเนาะ เอาผมร้านขั้นต่ำเขาห้าสิบบาทนะครับ ใช่ โอเคครับ อ่า เดี๋ยวผมโอนตังค์ให้เขาเลย นะ เดี๋ยวผมโอนตังค์ให้เขาเลย อ่า เบอร์อยู่ไหนอะ ขอเบอร์ wallet หน่อยครับ อ่า เดี๋ยวผมโอนตังค์ให้เขาเลยนะครับ ห้าสิบบาทนะครับ หนึ่งร้อยเวล นะครับ อ่า นี่เลย โอเค เดี๋ยวผมโอนตังค์สักครู่ โอนแล้วขอสลิปด้วยนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้ผมได้ทำการโอนเงินไปให้เขาแล้วนะครับ จำนวน ห้าสิบบาทนะครับ รหัสมาเลยครับ อ่า เดี๋ยวผมขอข้าม ไม่ต้องข้าม ผมไม่ข้าม ผมจะให้ทุกคนดูรหัส ถ้าพวกมึงอยากจะเข้ากัน แน่นอนว่าผมเปลี่ยนแล้ว <laughs> เรียว ZeRoGhost password ZeRoGhost เรียว <laughs> เป็นไง รหัสง่ายไหม รหัสง่ายไหม ข้างบนคือ ไอ ดี ชื่อข้างล่างคือ password เขาคงเข้าใจเนาะ บนคือ ไอ ดี ถ้าเริ่มฟาร์มแล้วเดี๋ยวจะแจ้งนะครับ โอเคครับ ตอนนี้มีหนึ่งคิว โอเค งั้นเดี๋ยวเราขอตัดตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอเขาฟาร์มเสร็จ โอเคปะ คือมันไม่ใช่ร้านขาย Robux ที่แบบกดกดกดแล้วได้เลยนะครับ มันต้องฟาร์มนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอตัดตรงนี้ก่อน เราจะมาดูกันจากที่เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปเจอกันครับผม โอเคครับผม ตอนนี้นะครับ ทางร้านนะครับ ฟาร์มเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าที่เมื่อคืนเนี้ย ฟาร์มไม่เสร็จเพราะว่าผมทักไปดึกเกินไปเนาะ เขาหลับไปเลยนะครับ ก็เลยเพิ่งส่งงานให้ผมตอน สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า แล้วเขาแถมให้สิบเวลครับผม เมื่อคืนไฟดับ อ๋อ โอเคครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปอยู่ในเกมกันดีกว่าครับผมไป โอ้ ตอนนี้ผมเลเวลหนึ่งร้อยหกสิบแล้วนะครับ เขาแถมให้ตั้งสิบเลเวลเนี่ย โคตรแจ่มอะ ตัวแตกก็ยังอยู่ดีป่ะวะ ไม่น่าจะอยู่ดี เขาอัพเมลีใช่ไหม หรือเปล่าวะ โอเคครับผมก็ถือว่าเป็นงานดีเลยครับนะ ใครอยากจะทำนะครับ ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ Buddy Farm นะครับ ก็สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม เย้ ต้ม มาดิ มาดิ